สวัสดีค่ะหนูใบเตยคนอุดรค่ะ วันนี้หนูก็จะ มาเล่นของเล่นนะคะ แม่ค้าจะขายเป็น อันนี้จะเป็น อาหารของจีนนะคะ
อืม
ของจีนนะ กินได้อร่อยมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นขนมโตเกียวค่ะ แต่ยังไม่สุกมาก อันนี้จะเป็นไอติมผัดค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็น โต อันค่ะ อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แต่ยังไม่ค่อยสุกค่ะ อันนี้จะเป็นเอิมกลิ่นกลิ่นร้านแม่ค้าเองค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นผักกรอบค่ะ นี่ค่ะผักกรอบ
ลม ลมพัดเย็นดี
อันนี้จะเป็นเอิมขนมครกค่ะ
ขนมครกยี่สิบบาทนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าทำให้ แม่ค้าทำอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ โอ้แม่ค้าร้านนี้มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าจะเอาอาหารตามสั่งไหมคะ
เอาผัดกะเพราก็ได้
เอาได้เลยนะคะ แต่แม่ค้าขอตกแต่งให้ลูกค้าอร่อยอร่อยก่อนนะ
โอเค
อาจจะตกแต่งไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าทำเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าแม่ค้าทำอร่อยเนาะลูกค้าก็เลยมาซื้อกับแม่ค้าเยอะนะคะ ลูกค้าแม่ค้าลูกค้านะคะ นี่นะคะไอติม ไอติมผักของแม่ค้าก็จะใกล้สุกแล้วนะคะ แม่ค้าอยากทำโมจิมากๆ แต่ว่ามันอยู่พื้นปูนนะคะ แม่ค้าก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ลมพัดหนาวมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เย็นนะคะ หลังบ้านคืออากาศดีมากๆค่ะ สวยด้วยเห็นไม้ไผ่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่มาดูคลิปใบเตย ใบเตยมีความสุขมากๆเลย เพราะว่า ใบเตย มีปูกับพอ พอพอเล่นด้วยสนุกมากๆเข้าใจไหม เอฟ ซี
ห่วยร้องเพลงความอ่ะ
เอฟ ซี มีความสุขที่เห็นหนูมีความสุข เอฟ ซี ก็ถาม ว่าแม่ไปไหน แม่ อยู่ทำงาน ใบเตยก็เลยอยู่กับพ่อ พ่อพ่อ เล่นกับหนูสนุก เพราะว่าหนูนั้น บ่มีไผ มา แทน เพราะว่าหนูรักปู รักปูกับป๊าป๊าเท่ากัน รักปูมากมากรักพ่อมากมาก แต่ไม่ชอบนอนกับพ่อ อยากว่า ชอบนอนกับปูมากๆเลยครับเอซี เพราะว่าหนูเก่ง หนูเก่งมากมาก เพราะว่าหนูเป็นคนอีสาน บ่มีไผแล้ว ผู้ใดก็บ่เล่น น้ำแล้วบ่ฟันหนูบ่มี เพราะหนูอายคนเพราะว่าแค้วหนูบ่มีเลยนะ โอ้โหไม่ได้ หนู ถอนถอนออกไป อีกสี่หนึ่งพ่อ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 ดึงออกให้เลย แป๊บเดียวเลยเลย ไม่เจ็บเลยเหมือนมดกัด น้องภูพิง มาอยู่ ไปสกล กลับไปแล้วแล้ว นานนานทีมาหาหนูหนู หนูมาหนูเหงา มากๆเลย ใกล้เสร็จแล้ว
โอเคใกล้ปิดคลิปยังไง
ยัง นานมากแล้ว
อืม โอเค ยี่สิบนาทีละ
ขนมยังไม่สุกฉันสิมเลย
อืม <laughs> กระโดดโพด
โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าขนมสุก เดี๋ยวมาทายต่อนะคะ บ๊ายบาย